สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์จะทำการย้ายในวันที่ สิบห้า มีนาคมปี หกห้า ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสี่ เมษายนปี หกห้า ค่ะ ก็จะกินระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มตรงนี้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระอาทิตย์นะคะที่ทำการยกย้ายในครั้งนี้ ค่อนข้างจะอ่อนแรงนะ ค่อนข้างที่จะได้รับแรงเหวี่ยง ได้รับการถูกบีบจากดาวบาปพระเคราะห์ถึงสองดวงด้วยกันค่ะ นั่นก็คือจากดาวพระเสาร์และจากดาวพระราหูนะคะ ซึ่งการที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ในราศีมีนครั้งนี้ มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตรค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสเป็นคู่มิตรกันแต่ดาวพระพฤหัสก็มาช่วยเกื้อหนุนดาวพระอาทิตย์ได้ไม่เต็มที่เต็มกำลัง เพราะตัวของดาวพระพฤหัสเองก็อยู่ในเรือนของดาวพระราหูนะคะ อยู่ในเรือนคู่ศัตรูนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับแรงเหวี่ยง ได้รับอิทธิพล ได้รับผลกระทบในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ คิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณนะ และในช่วงวันที่ สิบห้า มีนาคมจนถึง สิบสี่ เมษายนอย่างที่สมัยได้บอกไป ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมีนค่ะ มาอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนคู่มิตรก็จริงนะคะ แต่ว่าในขณะนี้เวลานี้ ดาวพระพฤหัสเองก็ไม่ได้มีความเข้มแข็งพอที่จะช่วยมาเกื้อหนุนหรือส่งเสริมพลังพลังงานให้กับดาวพระอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังต้องขออธิบายแบบนี้นะ ประกอบกันกับดาวพระอาทิตย์ได้รับแรงบีบได้รับแรงกดดันจากดาวบาปพระเคราะห์ถึงสองดวงค่ะ นั่นก็คือดาวพระเสาร์ที่โคจรอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์เอง และดาวพระราหูที่ยังอยู่ในราศีพฤษภในขณะนี้นะคะ ดาวทั้งสองดวงค่ะที่โคจรมาบีบดาวพระอาทิตย์แบบนี้บั่นทอนกำลังของดาวพระอาทิตย์อย่างมากส่งผลในเรื่องของชื่อเสียงส่งผลในเรื่องของการติดต่อประสานงานส่งผลทำให้คุณมีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะมีคนพูดถึงคุณในแง่ไม่ดีเป็นไปได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังให้ดีจะหยิบจับทำสิ่งใดอย่าพยายามทำอะไรแล้วมันอยู่นอกกรอบนอกกรอบนอกกฎเกณฑ์ค่ะต้องให้ถูกกฎหมายต้องให้ถูกต้องตามศีลธรรมนะคะต้องให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีแบบนี้จะดีกว่าเพื่อไม่ให้ตกเป็นขี้ปากชาวบ้านต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ในช่วงนี้นะคะดาวพระอาทิตย์นะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในเรือนสหัชชะคุณจะได้ข้องเกี่ยวกับผู้คนเพื่อนฝูงญาติพี่น้องข้องเกี่ยวกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์นะคะอาจจะมีคนเอาเรื่องคุณไปพูดในทางเสียเสียหายหายบอกปากต่อปากนะคะหรือว่าอาจจะมีคนเข้าใจคุณผิดก็เป็นไปได้สำหรับชาวมังกรนะคะอิทธิพลจากทั้งดาวพระราหูและจากทั้งดาวพระเสาร์ที่ส่งตรงมาถึงดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้คุณจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะคุณจะมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อทางไกลเข้ามาค่ะตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายผิดพลาดหรือคนที่อยู่ทางไกลอาจจะเป็นฝ่ายผิดพลาดก็ตามแต่มันจะเกิดความขัดแย้งไม่ลงตัวไม่ลงรอยไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันนะคะและอีกประการหนึ่งค่ะในจังหวะที่ดาวพระเสาร์ส่งกำลังถึงดาวพระอาทิตย์ในในเชิงลบแบบนี้นะคะต้องบอกว่าในเชิงลบเลยนะ คุณอาจจะเคยขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ท่านใดท่านหนึ่งซึ่งเขาเคยให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนคุณมาตลอดแต่ในจังหวะนี้อาจจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเดิมไม่ได้แล้วเขาอาจจะไม่ได้เอาใจใส่คุณแล้วเขาอาจจะเอาใจออกห่างจากคุณไปแล้วหรือเขาไม่มีกำลังที่จะช่วยเหลือคุณแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันสามารถที่จะเป็นไปได้หลายประการหลายรูปแบบนะในช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรต้องระมัดระวังการคุยการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดีบางทีเขาอาจจะไม่ได้เอ็นดูไม่ได้เมตตาคุณเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้พยายามทำอะไรด้วยตัวเองใช้ความสามารถใช้ความรู้ของตัวเองให้มากที่สุดจะดีกว่านั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะอีกประการหนึ่งนั่นก็คือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางนะอาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกลก็ตามแต่นะคะการเดินทางไปไหนมาไหนในช่วงนี้อย่าพยายามเดินทางคนเดียวอย่าพยายามไปในที่เปลี่ยวนะคะอย่าพยายามไปในที่อโคจรนะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะอาจจะถูกลวนลามนะหรือว่าอาจจะมีคนจ้องที่จะเข้ามาปองร้ายทำร้ายคุณนะคะอาจจะโดน ลักทรัพย์หรืออะไรก็ว่ากันไปคือไม่เหมาะที่จะเดินทางคนเดียวไม่เหมาะที่จะไปในที่อโคจรคนเดียวตามลำพังไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยแบบนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะไปกับผู้คนดีกว่าไปกับเพื่อนดีกว่าไปกับคนรักแบบนี้ดีกว่าอย่าพยายามไปคนเดียวนี่คือสิ่งที่อยากจะเตือนจากชาวลัคนาราศีมังกรนะเมื่อคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้นะคะจะต้องทราบอีกประการหนึ่งว่าอดทนสักนิดหนึ่งใจเย็นสักนิดหนึ่งนะคะเรื่องราวที่มันเข้ามาในจังหวะนี้มันอาจจะเป็นบททดสอบที่จะทำให้ตัวคุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตนะคะและจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์นะคะได้รับแรงบีบได้รับแรงกดดันจากดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่สิบสี่เมษายนอีกประมาณหนึ่งเดือนค่ะอดทนสักนิดหนึ่งสำหรับชาวมังกรนะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ